สวัสดีค่ะ สาวโดนกล่าวหาเป็นมือที่ 3 ตอบหนุ่ม กรรชัยหลังถามรักชอบสารวัตรจริงไหม ฟังสาวเจ้าของแบรนด์สบู่แบรนด์ดังที่โดนกล่าวหาเป็นมือที่ 3 ตอบหนุ่ม กรรชัย หลังพิธีกรดังถามตรงๆ รักชอบสารวัตรจริงไหม ตำรวจนอกใจภรรยา หลังจากที่บีมภรรยาของนายตำรวจระดับสารวัตรร้องไปยังเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นพาร์ท 6 แฉว่าสามีนอกใจโดยผู้หญิงมือที่ 3 เป็นเจ้าของแบรนด์สบู่ดังใน TikTok ซึ่งเธอบอกกับทางเพจมีหลักฐานคลิปภาพและเสียงที่สามีไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกับผู้หญิงมือที่ 3 ตอนนี้เมียกลับต้องเป็นฝ่าย กลัวว่าจะถูกฟ้องกลับเพราะเชื่อว่าหญิงมือที่ 3 มีเจ้าหน้าที่เป็นแบ็ค ถึงขั้นที่เมียหลวงเคยคิดจุดๆๆเพราะหมดหนทาง จุดเริ่มต้นบีมเมียตำรวจเล่าว่าตนเองเป็นแม่ม่ายลูกหนึ่งสามีเก่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ คนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว จนลูกอายุได้ประมาณ 9 ขวบ กระทั่งปี 2562 ได้เจอกับนายเอตำรวจหนุ่มรายนี้ผ่านทางแอปหาคู่ โดยเขาเข้ามาจีบบอกว่าตัวเองเป็นพ่อม่ายลูกสองและชีวิตครอบครัวไม่ประสบความสำเร็จ ต้องการลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวใหม่ ตำรวจหนุ่มตามจีบ อยู่เดือนกว่าๆก่อนตัดสินใจคบหากัน เพราะรู้สึกคลิกเข้าอกเข้าใจกันดี หลังคบกันได้ 2 ปี ตนจับได้ว่าตำรวจหนุ่มไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงทางภาคใต้ เป็นเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้ ชื่อซูกัส ซึ่งตนไปเจอแชทไลน์เขาส่งหัวใจหากัน ตนเค้นถามจนสามี ซึ่งเขาก็ยอมรับว่า แอบไปคบกับผู้หญิงคนนี้จริง แต่คบเพื่อประโยชน์ ผลประโยชน์ เพราะไปเอาเงินเขามา 7-8 แสนทำให้เลิกไม่ได้ ขอคบไว้อีกคน บีมจึงบอกให้สามีจดทะเบียนสมรสกับตน โดยทำข้อตกลงว่ายินยอมให้มีผู้หญิงอีกคน แต่ห้ามมีลูก หรือมีพันธะใดๆ หลังจากนั้นตนและสามีก็ใช้ชีวิตร่วมกันปกติเป็นคู่ผัวตัวเมีย ฝ่ายสามีก็ยังไปมาหาสู่กับเจ้าแม่เงินกู้รายนี้เหมือนเดิม ทว่านายเอสารวัตรหนุ่มโต้แย้งว่าไม่จริง ตนกับซูกัสเป็นแฟนกันมาก่อนที่จะมาเจอเขา แต่บีมมาละลานจนครอบครัวของตนพัง หลังจากเลิกรากับซูกัสก็พูดคุยเป็นเพื่อนกันมา แต่บีมมาข่มขู่ระรานชีวิตตนสารพัด ตนผิดพลาดเองที่ยอมไปจดทะเบียนสมรสกับบีม แต่ความเป็นจริงตนไม่ได้รัก ไม่เคยใช้ชีวิตฉันสามีภรรยากับบีมเลย มีแค่ทะเบียนสมรสที่ค้ำคออยู่ ขณะที่บีมยืนยันว่าใช้ชีวิตคู่กันเหมือนสามีภรรยาคู่อื่น แต่ชีวิตมาเปลี่ยน สามีเริ่มไม่กลับบ้าน เริ่มติดต่อยาก จนตนจับได้อีกว่าสามีไปยุ่งเกี่ยวกับสาวอีกราย ที่จับได้เพราะตนเข้าไปเล่น TikTok และไปเจอช่องหนึ่งกำลังไลฟ์สดขายสบู่และลงคลิปขายสบู่ขายของออนไลน์ ตนตกใจมาก สารวัตรในคลิปคือสามีของตนใส่เครื่องแบบเต็มยศ พรีเซนต์ตัวเองต่างๆนานาว่าเป็นตำรวจ ยศพันตำรวจตรี สินค้าของเรามีทั้งสบู่อาหารเสริมมั่นใจเลยว่าเป็นของดี การันตีด้วยตัวเอง พอตนเห็นแบบนั้นก็ยิ่งเข้าไปส่องให้ลึกลงไปอีก และดูคลิปต่างๆที่สามีลงไว้ ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่จะอยู่ในคลิปด้วย แต่ไม่เห็นหน้าเต็มๆ มาแต่เสียงบ้าง มาแต่มือบ้าง มีการลูบไล้ขาของสามีตนและเสียงพูดคุยหยอกล้อกันอย่างกระหนุงกระหนิง ตนมั่นใจเลยว่าเป็นเสียงของสามีและขาของสามีตนเองแน่นอน ตนดูทุกคลิป ขุดจนเจอว่าผู้หญิงคนดังกล่าวเป็นเจ้าของแบรนด์สบู่ดังใน TikTok นั่นเอง หลังจากตนเห็นคลิป เก็บหลักฐานและสืบจนมั่นใจแล้วว่าทั้งคู่น่าจะมีความสัมพันธ์เกินเลย ตนจึงถามสามี สามีอ้างว่าเป็นคอนเทนต์เพื่อเพิ่มยอดขายและตัวเองในฐานะที่เป็นหุ้นส่วนกับแบรนด์ดังกล่าวก็ต้องไลฟ์สด ช่วยกันขายของตนไม่เชื่อจึงพยายามติดต่อไปที่ฝ่ายหญิงเจ้าของแบรนด์ ทั้งนี้ในรายการมีการถกประเด็นสำคัญถึงคลิปเจ้าปัญหา เป็นคลิปเอามือลูบขาลูบใกล้เป้ากางเกง โดยทางบีมภรรยาสารวัตรตั้งข้อสังเกตว่าเป็นมือของสามีที่ไปลูบต้นขาของผู้หญิง ด้านแอนเจ้าของแบรนด์สบู่ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่ 3 ยืนยันว่าเป็นแค่คอนเทนต์ขายของ ทำให้เห็นว่าใช้สบู่แล้วขาจะขาวแบบนี้ และขาก็เป็นขาของสารวัตรส่วนมือเป็นมือของตนบีมเข้าใจผิด ซึ่งในรายการต้องเปิดคลิปและหยุดภาพพิสูจน์ว่าที่แขนมีไฝอยู่ยืนยันว่าเป็นแขนของแอนจริงๆ แต่ถึงจะเป็นมือของใครขาของใครการกระทำมันก็ไม่เหมาะสมอยู่ดี ต่อมาบีมเปิดคลิปอื่นๆที่เป็นภาพของแอนและเอนอนอยู่บนที่นอน เรียกกันว่าผัวเมีย มีคลิปที่ทั้งสองคนไปอินเดียด้วยกัน เขียนข้อความบอกว่าเป็นแฟนกัน ซึ่งแอนโพสต์คลิปเหล่านี้ในเฟซบุ๊กส่วนตัวของเขา เรื่องนี้แอนพยายามชี้แจงว่าจ้างเอมาเป็นบอดี้การ์ด เพราะว่าธุรกิจของเราต้องมีคนดูแลความปลอดภัย และเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับตนเป็นส่วนใหญ่ ไม่รู้ว่าเขามีลูกมีเมียมีทะเบียนสมรส และเธอรักและเอ็นดูสารวัตรเอเป็นน้องชายคนหนึ่ง เป็นเหมือนคนในครอบครัว ส่วนข้อความที่เขียนไปว่าเป็นแฟนเป็นผัวเมีย ยืนยันว่าตนมีแฟนเป็นตำรวจจริงๆ แต่ไม่ใช่สารวัตรเอ แต่เอาสารวัตรเอมาถ่ายคอนเทนต์เพื่ออวดว่าเรามีแฟนเป็นตำรวจ ซึ่งเรามีจริงๆ แต่ไม่ได้เอาแฟนตัวเองมาถ่ายคลิปเฉยๆ ขณะที่สารวัตรเอบอกว่าบีมสร้างปัญหาให้ตนไม่เว้นแต่ละวัน ติดพนันออนไลน์ เอาเงินไปเล่นพนัน แล้วชอบไปขู่กรรโชกทรัพย์ สามีตัวเอง และเคยขู่หลายครั้งว่าจะเอาให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ทำให้ถึงขั้นออกจากราชการ ถ้าไม่ยอมให้เงิน ที่สำคัญภรรยาหลอกสามีจดทะเบียนสมรส และสามีก็จับได้ภายหลังอีกว่าภรรยามีการคุยกับชายอื่นในทำนองชู้สาวเหมือนกัน ทางทนายแก้วและทนายไพศาลนั่งฟังเรื่องราวมาจนจบแล้วชี้แจงว่าปัญหาทั้งหมดที่สองฝ่ายเล่ามา ปัญหาคือทะเบียนสมรสมันบังคับทุกอย่างไว้หมด การที่สารวัตรจะมาอ้างว่าไม่อยากจดถูกข่มขู่อะไรต่างๆ มันอ้างไม่ได้ แล้วจะมา ทำบันทึกตกลงยินยอมให้มีหญิงอื่นได้ อันนี้ตามกฎหมายมันทำไม่ได้ มันขัดต่อศีลธรรม แต่สุดท้ายมันคือการที่สองฝ่ายมีการจดทะเบียนสมรส ถ้าสารวัตรซึ่งควรต้องรู้กฎหมายอยู่แล้วบอกว่าจับได้ว่าภรรยาแอบคุยคนอื่นหรือติดพนัน หรืออะไรต่างๆ ทำไมไม่ฟ้องหย่าตั้งแต่แรก แล้วในเรื่องของแอนที่ไปลงคลิปลงรูปวิญญูชน ดูก็รู้ว่ามันมีการสื่อให้คนทั่วไปให้เห็นว่าคนในคลิปเป็นแฟนเป็นสามีทั้งที่เขาเป็นสามีคนอื่น จะอ้างว่าไม่รู้ว่าเขามีเมียมีทะเบียนสมรส แต่พอรู้ว่ามีทำไมไม่ลบ ซึ่งแอนบอกว่าเราไม่รู้ข้อกฎหมายขนาดนั้น แต่ในเมื่อในคลิปเราไม่ได้เปิดเผยหน้า ไม่ได้เปิดเผยว่าคนในคลิปเป็นใครก็เลยไม่ได้ลบ ในเรื่องนี้ทนายชี้ว่าทั้งสองฝ่ายสามารถใช้สิทธิฟ้องร้องกันได้ทั้งคู่ จะฟ้องหย่า ฟ้องชู้ ฟ้องหมิ่นประมาท ฟ้องได้หมด ไปใช้สิทธิตามกฎหมายกันได้ทั้ง3คน หลังจากที่สองฝ่ายถกประเด็นดุเดือดตลอดทั้งรายการ จนมาถึงช่วงท้ายรายการหนุ่ม กรรชัยถามแอนเจ้าของแบรนด์สบู่ ว่าถามตรงๆ รักชอบสารวัตรจริงไหม ซึ่งแอนตอบว่า รักเขาแบบน้องชายจริงๆ จะเรียกว่ารักมันก็พูดยาก มันเหมือนความสงสารความหวังดี จะเรียกว่ารักแบบบริสุทธิ์ใจก็ได้ ขอบคุณทีนิวค่ะ